ใต้แป้น Story ทีม Sacramento Kings นะครับคือหนึ่งทีมที่แย่ที่สุดใน NBA ถือว่าตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับ เขาเป็นทีมที่ไม่ผ่านการเข้ารอบเพย์ออฟมา 16 ปีแล้วนะครับ เป็นการไม่เข้ารอบเพย์ออฟที่ยาวนานมากๆ ในมุมมองแฟนคลับของทีม Sacramento Kings เนี่ยเขาคิดเห็นอย่างไร แฟนคลับของ Sacramento Kings เนี่ยเขาคิดเห็นว่าในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทีมได้ทำการเทรดตัวแรกไทริส แฮลิเบอร์ตันนี่คือหนึ่งในขวัญใจและอนาคตของทีม Sacramento Kings แฟนคิงที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยเขาอยากให้เก็บแฮร์รี่เบอร์ตันไว้ แต่สุดท้ายเนี่ยทีมก็ไปเทรดเอาอนาคตทิ้ง แล้วก็ไปเอาโดแมนทัสซาโบนิกเข้ามา ซึ่งแฟนคิงเนี่ยก็คิดว่าหรือทีมพวกเขาเนี่ยจะไม่มีอนาคตแล้ว พวกเขาไม่ควรจะดูต่อไหมหรือพวกเขาเนี่ยควรจะซื้อตั๋วปีต่อไป สุดท้ายแฟนบาสเนี่ยก็ยอมจำนนซื้อตั๋วปีต่อไปนะครับ ทีม Sacramento Kings ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ในฤดูกาลนี้นะครับ พวกเขายกระดับจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วจาก 30 ทีม เขาอยู่ในอันดับที่ 25 มาปีนี้เขากลายเป็นอันดับที่ 12 เขามีเกมรุกอันดับที่ 7 ของลีก ถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรุกที่โดดเด่น เกมรับกำลังยังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อยู่ในอันดับที่ 18 ของลีก ภาพรวมทั้งหมดอยู่ในอันดับที่ 12 ของลีก วันนี้จะมาฟังกันว่าสาเหตุอะไรกันบ้างที่ Sacramento Kings ยกระดับจากทีมท้ายตาราง มาอยู่ทีมค่อนบนของตารางใน NBA ไปลองรับฟังกันดูนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ หัวใจสำคัญที่ทำให้ Sacramento Kings เนี่ยกลายเป็นทีมที่ดีขึ้นเนี่ยนั่นคือการเลือกโค้ชที่ถูกต้อง พวกเขาไปจ้างโค้ชไมค์บราวน์มาคุมทัพ โค้ชไมค์บราวน์คือผู้ช่วยโค้ชของทีม Golden State Warriors เขาอยู่ในเบื้องหลังของทีม Golden State Warriors ที่ได้แชมป์ทั้ง 4 สมัย และในอดีตก่อนหน้านั้น เขาเคยคุมคลีฟแลนด์คาวาเลียของเลบรอนเจมส์เรียกว่าตอนนี้ประสบการณ์การคุมทัพเนี่ยเต็มถังเลยก็ว่าได้ และเขาเอาปรัชญาในการทำทีมคล้าย Golden State Warriors มาทำนะครับ อย่างแรกความเร็วของเกมหรือว่า pace ของเกม เขาอนุญาตให้ดีอารอนฟ็อกเนี่ยเล่นเกมเร็วได้ ไม่ต้องสนใจ shot clock ถ้ามีโอกาสมีจังหวะ 3-4 วิก็เล่นเลยได้ทันที นี่คือประเด็นแรกของเขา 2. การใช้พื้นที่ว่าง การเล่น spacing เขาบอกว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยควรอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกัน ถ้าแบ่งสนามเป็น 4 ส่วนเนี่ยทุกคนควรอยู่ในพื้นที่ส่วนเดียวกันทั้งหมด จะต้องเล่นไปด้วยกัน และก็มองตารู้ใจ สามารถใช้ความเข้าใจในเกม เรียกว่าให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถ้าทุกคนเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้มากพอเนี่ยการตัดสินใจของทุกคนจะเร็วขึ้น และตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้น แกนหลักในเกมรุกที่โค้ชไมค์บราวน์ใช้เนี่ยก็จะเป็นแฮร์ริสันบาร์นโดมันทัสซาโบนิกและก็ดีอารอนฟ็อกเขาบอกว่าตอนนี้ทีมของเขาเนี่ยเพิ่งจับกันอยู่ เขายังต้องให้เด็กเขาเนี่ยเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถ้าจูนกันติดเร็วกว่านี้ทีมเขาจะเป็นทีมที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ข้อถัดมาเนี่ยนั่นคือความเข้าใจในเกมและความเป็นทีมเวิร์กนะครับ ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทีม Sacramento Kings มีการจ่ายบอลแอสซิสต์เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 27 ของลีกแอสซิสต์อยู่ที่ 23.7 ครั้ง ถ้ามองทีม Golden State Warriors ทีมที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาแอสซิสต์อยู่ 27.1 ครั้ง ซึ่งโค้ชไมค์บราวน์เนี่ยกลับมาแก้ตรงนี้ ให้ทุกคนเล่นร่วมกันมีการจ่ายบอลแอสซิสต์ให้เพื่อนมากขึ้นทำให้ปีนี้จากทีมที่จ่ายอยู่ 23 ครั้ง ยกระดับมาเป็น 28.2 ครั้ง และแอสซิสต์เป็นอันดับที่ 4 ของลีก จากปีที่แล้วอยู่ในอันดับที่ 27 หรือค่อนท้ายตาราง เขาให้ผู้เล่นเนี่ยมีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน เชื่อว่าเพื่อนเนี่ยจะทำได้ กล้าฝากบอลให้เพื่อน และเพื่อนก็ไปจบสกอร์ เขามองเรื่องทีมเวิร์กความเร็ว ช่องว่างของเกม แล้วก็ความเข้าใจในเกมนะครับ อีกหนึ่งข้อที่โค้ชไมค์บราวน์เข้ามาทำนะครับ เขาเนี่ยได้ทำการท้าทายดีอารอนฟ็อกการ์ดตัวเก่งของทีม เขากำลังยกระดับฝีมือของดีอารอนฟ็อกนะครับ โค้ชไมค์บราวน์เนี่ยได้ตั้งธงกับดีอารอนฟ็อกว่า ปีนี้ให้คุณพัฒนาเกมรับให้ดีขึ้น เขาบอกว่าโค้ชสตีฟเคอร์เนี่ยเคยใช้มุกนี้กับสเตฟเฟนเคอร์รี่ซึ่งโค้ชไมค์บราวน์เนี่ยก็เอามุกนี้มาใช้กับดีอารอนฟ็อกถ้าดีอารอนฟ็อกเนี่ยที่เป็นการ์ดตัวเก่งเนี่ยสามารถป้องกันได้ดีขึ้น ทีมทั้งหมดเนี่ยก็จะยกระดับเกมรับได้ดีขึ้น ตอนนี้ทีม Sacramento Kings เนี่ยอาจจะมีอันดับในเกมรับไม่ดีมากนัก แต่พวกเขากำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ถ้าดีอารอนฟ็อกเล่นเกมรับตัวต่อตัวได้ดีขึ้น ตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับ เราจะเห็นได้ว่าโดมันทัสซาโบนิกเนี่ยเป็นคนที่ป้องกันในห่วงได้ดี และก็หลังจากนี้ทีมเนี่ยจะเริ่มเรียนรู้ความเข้าใจกันในการสลับตัวประกบและช่วยเหลือกัน นี่คือจุดเด่นของทีม Sacramento Kings ของโค้ชไมค์บราวน์นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ นั่นคือดีล trade ของโดมันทัสซาโบนิกเนี่ยแหละ เขาบอกว่าโดมันทัสซาโบนิกเนี่ยนี่คือหัวใจของทีม Sacramento Kings เป็นคนที่เชื่อมเกมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ โดมันทัสซาโบนิกเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดี ป้องกันที่ห่วงได้ดี ส่วนการเล่นเกมรุกเนี่ยเขาสามารถเล่น post play ได้จบสกอร์ได้ด้วยตัวเองได้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดของโดมันทัสซาโบนิกเนี่ยนั่นคือ IQ การจ่ายบอล เขาเป็นคนที่สามารถเล่นโพสต์บน hand off ให้เพื่อนได้ และก็จ่ายบอลให้เพื่อนได้ การจ่ายบอลของเขาเนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทีม Sacramento Kings มีเกมที่ลื่นไหลนะครับ และก็การ hand off ของโดมันทัสซาโบนิกเนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพสูงอันดับต้นๆของลีกเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้โดมันทัสซาโบนิกเนี่ยมีผลงานอยู่ที่ 17.9 คะแนนโดยเฉลี่ย 12.4 rebound แล้ว 6.7 แอสซิสต์นี่คือหัวใจสำคัญของทีมนะครับ รวมถึง การ์ดตัวเก๋าอย่างดีอารอนฟ็อกการ์ดตัวเก่งที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานนะครับดีอารอนฟ็อกเนี่ยก็มีการยกระดับการเล่นของตัวเองนะครับ ปีนี้เขามีการเล่นอยู่ที่ 23.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 4.9 rebound แล้ว 5.5 แอสซิสต์เรียกว่าเขามีการแจกจ่ายบอลมากขึ้น เคลื่อนไหวเกมมากขึ้น เป็นส่วนสำคัญในทีม และก็รอดูว่าเกมรับของดีอารอนฟ็อกเนี่ยจะยกระดับได้ขนาดไหนนะครับ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญของโค้ชไมค์บราวน์เนี่ยนั่นคือการสะสมเหล่ามือปืนมาอยู่ในทีมนะครับ ต้องบอกว่าเหล่ามือปืนที่เขามีเนี่ยเป็นมือปืนที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถเปิดพื้นที่ให้โดมันทัสซาโบนิกได้ ยกตัวอย่างเช่นเควินเฮอร์เทอร์เควินเฮอร์เทอร์เนี่ยทำอยู่ 15.5 คะแนนโดยเฉลี่ย และก็ 3 คะแนนของเฮอร์เทอร์เนี่ยยิงสูงถึง 41.2%การมาของเควินเฮอร์เตอร์เนี่ยทำให้การยิง 3 คะแนนเนี่ยไว้ใจได้ ฝากบอลไปที่เขาเมื่อไหร่เขาสามารถจบสกอร์ได้ รวมถึงมาลิกมัง 3 แต้มอาจจะไม่ดีมากนัก แต่ถือว่าเป็น sixth man ที่ดี เขามี 14.1 คะแนนโดยเฉลี่ย และ 3 คะแนนยิงอยู่ 32.8%อีกหนึ่งจุดที่สำคัญของทีม Sacramento Kings นะครับ เขาได้เหล่าดาวรุ่งอย่างคีแกนเมเล่มาเสริมทัพ คีแกนเมเล่เป็น rookie ที่เข้ามาเติมเต็มทีมได้ดีมาก เขามี 11.9 คะแนนโดยเฉลี่ย และ 3 คะแนนของคีแกนเมเล่เนี่ยยิงอยู่ 38.5%จะเห็นได้ว่ามือ 3 คะแนนของทีม Sacramento Kings เนี่ยมี field goal ค่อนข้างจะสูง และสามารถเป็นผู้เล่นที่ทำสกอร์ได้ดี เลยทำให้การเปิดพื้นที่ให้ซาโบนิกเล่นวงในได้ เป็นข้อดีของทีม Sacramento Kings ตอนนี้นะครับโค้ชไมค์บราวน์บอกว่าเขาขอแค่เวลา ขอแค่เด็กพวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถ้าพวกเขาเรียนรู้กันมากพอ เขาจะตัดสินใจได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้เฉียบคมขึ้น เกมรุกของคิงจะดีขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ แล้วก็เกมรับเนี่ยก็ต้องใช้เวลาใช้ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้า 2 จุดนี้ไปถึงระดับที่โค้ชไมค์บราวน์พอใจเนี่ย เชื่อว่าทีม Sacramento Kings เนี่ยจะไปได้ไกลกว่านี้อีกหนึ่งระดับนะครับ ต้องบอกว่าการเลือกโค้ชที่ถูกต้อง การเทรดที่ถูกต้องทำให้คิงกลับมาเป็นทีมที่มีลุ้นในปีนี้นะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ